จังหวะนี้กระชากพาบอลไปได้สวยครับ โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ ครับจังหวะนี้เขายืนเหลื่อมจากกองหลังตัวสุดท้ายไปนิดเดียวเท่านั้นครับโอ้น่าเสียดายครับก็เลยกลายเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อน
โมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซาดิโอ มาเน่
น่าจะได้เลยครับลูกนี้ ลูกนี้เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แล้วต้องบอกว่าลูกนี้เป็นประตูที่สวยสดงดงามจริงครับยิงได้อย่างสุดยอดครับผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เลยครับ
เป็นประตูที่สุดยอดจริงๆครับดูลักษณะการยิงนะครับไม่ใช่ทักษะนะครับ มันเข้ามุมประตูเลย
หลังจากเริ่มเกมขึ้นมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้เฮก่อนแล้วครับพวกเขาได้ประตูขึ้นนำแล้ว
โชเอล วิลแมน กรอส ลายาน่า
ลูกเปิดลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลทะลักกลับไปเลยครับ ผู้รักษาประตูป้องกันลูกนี้ได้เยี่ยมครับ
โมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซาดิโอ มาเน่
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว เป็นบอลของผู้รักษาประตูเลยครับโอ้โห
เฮนเดอร์สัน
ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย โอ้โหเข้าสกัดหนักแล้วก็เร็วเลยนะครับลูกออกไปครับเป็นลูกทุ่มครับ
ลายาน่า
เขาทำชิ่งกันอยู่ครับ และเขาก็ยิงเลยครับ อันนี้เป็นโอกาสทองเลยนะครับแต่เขาพลาดไปครับ
เฮนเดอร์สัน
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับและลูกนี้เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ และลูกนี้ต้องบอกว่าเป็นประตูที่สวยงามจริงๆครับโอ้ดูนะครับส่งบอลพุ่งเรียดเข้าไปเสียบมุมทางด้านขวามือเลยครับ
ยิงได้ทรงพลังจริงๆครับลูกนี้คมกริบครับ มีความแม่นยำจริงๆครับเรียดเข้ามุมประตูเลย รอส ลายาน่า
ลูกนี้ก็ทำได้เยี่ยมครับ และคาดว่าจะทด 2 นาทีครับ
ซาดิโอ มาเน่ ฟิมิโน
เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับและจังหวะโมเมดซาลาห์ทำได้ครับ ทีมปีศาจแดงบุกอยู่ตลอดเวลาครับและการที่พวกเขามาได้อีกหนึ่งประตูน่าจะรับประกันชัยชนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ
ครับก็ได้ประตูสำคัญแบบนี้ชนะแน่นอนครับ เฉียบครับ จบสกอร์ได้เฉียบขาดมากครับผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เลยนะครับเข้ามุมประตู
และนี่แหละครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทุกท่านคุ้นเคย นะครับหมดครึ่งแรกครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำงานในครึ่งแรกได้โดดเด่นมาแล้วนะครับต้องดูว่าครึ่งหลังพวกเขาจะยังเล่นได้ดีต่อเนื่องอีกหรือเปล่า โอ้นี่เป็นโอกาสทองมาเป็นโอกาสเลยครับ ลูกนี้เป็นโอกาสของพวกเขาแล้วนะครับที่จะได้ประตูขึ้นนำครับ ทำได้นี่สบายเลยครับ
ทิ้งขว้างโอกาสทองได้ยังไงครับจังหวะสวนกลับแบบนี้ครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ รอส โชเอล วิลแมน
ลูกนี้บอลขึ้นไปไม่สูงพอครับ
โมฮัมเหม็ด ซาลาห์
วันนี้ผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบของแมนยูไนเต็ด ผู้สาประตูพุ่งไปได้สวยมากครับแล้วก็เซฟไว้ได้เยี่ยมเลย
Substitution
ผู้ตัดสินฟาวล์แล้วครับผู้ช่วยผู้ตัดสิน
going on now is
ยกธงว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนนะครับต้องบอกว่าลูกนี้ผู้ช่วยผู้ตัดสินเรียกว่ายกธงมานี่สำคัญเลยครับ
number 10.
มาทิป โมฮัมเหม็ด ซาลาห์
โอ้เป็นการเข้าไปสกัดได้ถูกที่ถูกเวลาจริงๆนะครับสำคัญมากครับจังหวะนี้
จอร์แดน เฮนเดอร์สัน
ลูกนี้โยนเข้ามาแล้วครับ ผู้รักษาประตูจะเตะเปิดเกมขึ้นไปครับ
Play has stopped for a substitution. Going on is
เอาละครับแล้วทีมของพวกเขาครับกำลังจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วครับ
number 12.
ผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟาวล์ครับเสียฟรีคิกไป คุณอดิศรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเกมนี้เหมือนเดิมอีกแล้วครับผู้เล่นของพวกเขาโดนใบเหลืองอีกแล้ว
ใช่แล้วครับคุณสาธิตจังหวะแบบนี้ผู้ตัดสินต้องให้ใบเหลืองครับ
นี่ครับบอลฉลับชัดเจนนะ ครับก็ต้องเป็นลูกเตะมุม
Substitution taking place.
แน่นอนครับ
Going on the field is number 18.
โอ้โหดูนะครับ เขายิงพลาดไปเองครับ
เตียโก้ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ลูกนี้ก้ำกึ่งจริงๆนะ ครับว่าจะเป็น
Substitution on the field. Going on now is
จังหวะล้ำหน้าไปก่อนแล้วหรือเปล่า นะครับ
number 2.
ดูจากภาพช้าแล้วก็ต้องถือว่าผู้ช่วยตัดสินยกธงขึ้นมาได้ถูกแล้วครับ บอลผ่านมาแล้วครับ แล้วก็เป็นการเข้าสู่ประตูที่สวยงามอีกครั้งของผู้รักษาประตูครับ นี้ถือว่าโชว์ทักษะที่เยี่ยมเลยนะครับหลบบอลไปได้สวยครับ
The fourth official has indicated at least 4 minutes of added time.
นะครับยังมีลุ้นอยู่ นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับ ลูกนี้ขยับตัวไปก่อนครับล้ำหน้าแล้วครับ และเกมนี้ก็จบลงพร้อมกับชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Right about now, the Funk Soul Brother. Check it out now, the Funk Soul Brother. Right about now.